ทุกท่านต้องเคยกรวดน้ำหลังทำบุญเสร็จ ใครจะรู้ว่าความหมายที่แท้จริงของการกรวดน้ำนั้นมันคืออะไร ขอเจริญพรท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทั้งหลาย วันนี้มีความหมายของการกรวดน้ำและบทกรวดน้ำแบบสั้นๆ ให้ทุกท่านได้จำแล้วนำไปใช้เพื่อว่าจะเป็นประโยชน์ ให้กับทุกท่านได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล กับบุคคลที่ท่านต้องการครับ การกรวดน้ำคือการที่เราตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติหรือคนที่รู้จักที่ล่วงลับไปแล้ว หรือเทวดาประจำกายตลอดจนเหล่าเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและวิญญาณที่ไม่มีญาติ เราสามารถกรวดน้ำได้ทันที ทำบุญเสร็จ หรือเราจะกลับไปกรวดน้ำที่บ้านก็ได้ อย่างหลังๆนี้ หลายๆคนก็กลับไปบ้านแล้วก็ลืมทำบ้าง ทำให้คนที่ตั้งใจทำให้ไม่ได้รับส่วนบุญเหล่านั้น ส่วนในระหว่างที่เรากรวดน้ำนั้น ให้เราระลึกถึงคนที่เราอยากทำบุญให้ หรือคนที่มีเวรต่อกันก็ขออโหสิกรรมต่างๆ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้ทำบุญแก่บุคคลเหล่านั้น การกรวดน้ำนั้นสามารถทำได้ทั้งแบบแห้งและแบบเปียก หมายถึงว่าการกรวดน้ำแบบเปียก โดยใช้สื่อคือน้ำค่อยๆเทลงไปที่รองรับ ไปพร้อมกับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปด้วย และวิธีการกรวดน้ำแบบแห้งคือ การไม่ใช้น้ำ แค่พนมมืออธิษฐานนึกถึงคนที่เราอยากให้ผลบุญนี้ ก็เพียงพอ หลังจากที่เรากรวดน้ำแบบเปียกเสร็จแล้ว ให้เรานำน้ำที่เราเทลงที่รองออกไปรดที่โคนไม้ต้นใหญ่ ที่มีรากลงดินจะดีมาก แต่ถ้าหากใครที่มีบริเวณนั้นหรือไม่มีบริเวณมีต้นไม้ใหญ่ๆ แนะนำว่าที่สะดวกสะดวกเลยครับ การทำบุญในแต่ละคน แต่ละครั้งนั้น บางทีทำบุญเท่ากัน แต่ก็อาจจะได้บุญไม่เท่ากัน เพราะว่าคำกล่าวกรวดน้ำ คำอธิษฐานขอพรเป็นสิ่งสำคัญมาก ในการได้รับผลบุญมาก เราจึงควรสวดบทกรวดน้ำและขอพรให้ถูกวิธี แต่ว่าบทกรวดน้ำนั้นเป็นบทสวดที่ค่อนข้างยาว จะทำให้หลายๆท่านนั้นอาจจะจำไม่ได้ จำได้บ้าง จำไม่ได้บ้าง นึกออกบ้าง จำได้ตอนอ่าน พอจะใช้จริงๆก็กลับจำไม่ได้ หรือบางท่านจำได้จนขึ้นใจ แต่ว่าไม่มีเวลา ตอนนี้ต้องรีบแล้ว แต่ละท่านก็สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ง่ายๆ โดยการใช้บทกรวดน้ำแบบสั้นครับ รับรองว่าขอแค่ตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นคง อานิสงส์จะเทียบเท่ากับบทกรวดน้ำปกติเลย เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อิทังเมญาตินังหุนตุสุขิตาหุนตุญาตโย ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ มีความสุขความเจริญและเกิดสติปัญญาญาณ นิพพานะปัจจโยโหนตุ ครับ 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 สาธุ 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 คำแปล ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิด ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข สุขใจเถิด ขอผลบุญนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้า สะอาดบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ ชีวิตเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิด และตามด้วยคำอธิษฐาน คำปรารถนาอื่นๆ ที่เราสามารถให้บุญนี้ส่งผลช่วยเราเรื่องใดๆบ้าง บทสวดนี้นำมาจากหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ท่านเคยสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆ ไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหนตุ เพราะว่าความดีก็รวมสิ่งดีๆทั้งหมดเช่น เงิน ทอง สุขภาพ การงาน การเงิน เราบริวารทั้งหลาย ส่วนความทุกข์ก็คือไม่มีภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีโรค ไม่มีสิ่งไม่ดี มาเบียดเบียน บทกรวดน้ำสั้นนี้จึงมีอานิสงส์มาก และอุทิศให้กับทุกๆคนที่ท่านต้องการได้ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ และพบเจอแต่ความสุขตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ